สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมหนึ่งซีโรสโกครับ
น้องน้ำเซลโรสโกค่ะ
วันนี้นะฮะเราก็มาใน อี พี พิเศษมาก ๆ เลยครับน้องวาว
ว้าว
นะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่เรียกได้ว่า ซี อี โอ ไม่ถนัดที่สุดเลยฮะ ถือเป็นการส่งท้ายปี สองพันยี่สิบ แทนคำขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกๆคนเชื่อใจเราสองคนอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยที่อาจจะไม่ได้หรูหราหรือไม่ได้ยิ่งใหญ่หรือใหญ่โตอะไรแต่มาจากความตั้งใจของเราสองคนจริงๆครับ
ใช่นะคะ แน่นอนว่ากิจกรรมนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่เดี๋ยวทุกคนได้ดูจนไปจนจบคลิปจะรู้ซึ้งนะคะ ถึงความตั้งใจที่เรามอบให้อ่าอย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นของเล็กๆน้อยๆแต่อยากจะให้สิ่งสิ่งนี้เป็นของขวัญแทนคำขอบคุณทุกๆคน
ใช่
ที่ก้าวเข้ามาสู่ในครอบครัวโรสโกแล้วก็เชื่อมั่นเชื่อใจในเราสองคนนะคะ เราขอส่งมอบสิ่งสิ่งนี้ให้ทุกคนได้รู้สึกว่าเฮ้ยได้เห็นได้อ่านแล้วรู้สึกเป็นแรงบันดาลใจรู้สึก
และเป็นคนพิเศษของโรสโก
อ่าใช่นะคะเป็นคนพิเศษของเรา
เพราะว่า ในวันนี้นะครับเราสองคนจะมาทำการ์ดขอบคุณที่เป็น handmade จากเราสองคนเลยที่เราเป็นคนวาดเองกับมือ
ตื่นเต้นมาก
ซึ่งตอนนี้ที่ทุกคนกำลังดูคลิปวิดีโอนี้อยู่อ่ะการ์ดนี้อาจจะไปอยู่ที่หน้าบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องนะคะซึ่งซึ่งซึ่งเรานะไม่ให้กราฟงกราฟิกทำนะไม่
ใช
มัน plain เกินไปนะคะเราไม่ได้ทำการ์ดง่ายๆนะคะเราจะต้องคิดว่าเราจะทำการ์ดยังไงให้ทุกคนรู้สึกพิเศษเมื่อได้รับ
่ ใช่ ใช่ครับ
นะคะไม่รู้แหละว่าทุกคนได้รับจะรู้สึกยังไงแต่อยากจะบอกว่ามาจากหัวใจของเราสองคน
ซึ่งวันนี้นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเริ่มต้นในการที่จะเริ่มทำการ์ดนี้นะฮะ เป็นเวลา สี่ทุ่มห้าสิบนาที
สี่สิบกะเออห้าสิบนาทีแล้ว
เราก็มาดูกันนะครับว่าจะจบกันตอนกี่โมง
โอเคไปไปทำการเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะจะรอดไหม้
เย
มาพี่หนึ่งรู้จักผู้กันไหมนะ
เริ่มต้นรู้สิผมผู้กันไม่รู้ได้ไง
เดี๋ยว
เฮ้ยน้องวาว
จะตก <laughs> สีจะตกใส่เราก่อนไปเนี่ย
ต้องต้องเหมือนอะไรนะ เธอทำให้ฉันดูแย่
มาเราได้ถูกการบรีฟจากคุณครูของเราแล้วคุณครูพี่เบฟนั่นเอง
ใช่ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยระบายน้องวาวเริ่มจากตรงนี้พี่หนึ่งเริ่มจากตรงนี้
คุณครูพี่เบฟ ต้องทำยังไงก่อนนะเราจะเราจะแบ่งอันไหนกันทำ
ไม่หนูหนูเริ่มจากตรงนี้พี่เริ่มจากตรงนี้
ถ้าหากว่าจากหัวเนี่ยคือน้องทำนะน้องว่าทำนะน้องว่าไม่เกี่ยวกับอันล่างนะบอกเลย
ทำไมบูลลี่เก่งอะ
อารมณ์แบบว่ารอดูเลยนะคะว่าถ้ามันไม่สวยอ่ะคือด่าพี่เลยนะคะอะไรเงี้ย
ด้วยความรักในแบรนด์โรสโกนะครับผมจะเริ่มต้นด้วยสีโรสโก
ว้าย
อะอะไรคือสีโรสโกวะ
พี่หนึ่งเราเราเทน้ำลงไปเลยได้ปะเทปรึดไปเลยได้ไหมทำไมอ่ะเฮ้ยแค่อันแรกก็ไม่ไหวแล้วเนี่ย
โอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิ
พี่หนึ่งมันคือขีดอะไรเนี่ยโอ้โห
เอบาร์ไหม
หน้า
อันนี้สวยกว่า
แค่น้องวาวแตะอ่ะมันก็สวยเลยยังไม่ได้ทำดูพี่หนึ่งอะไรเนี่ยพี่หนึ่งอะไรนี่อันนี้สื่อความหมายถึงการเป็นพระอาทิตย์คือตอนนี้การคุมโทนไม่มีอีกต่อไปสำหรับน้องวาวและพี่หนึ่งที่เราจะมาบรรจบกัน
เออ ขนาด ไอ จี ผมยังคุมโทนไม่ได้เลยฮะ นับภาษาอะไรกับอะไรแบบนี้
แต่ว่าพี่หนึ่งชอบเปลี่ยนเสื้อใน Lightroom ไม่ใช่หรอ
โอ้โห เป็นเรื่องที่ถนัดมากเลยครับ วิธีการนะฮะที่จะทำให้เราดูมีเสื้อหลายตัวก็คือการเปลี่ยนสีเสื้อใน Lightroom นะฮะ เราสามารถลากสีฟ้าเป็นสีม่วงได้ นี่คือวิธีการมีเสื้อหลายตัว
ก็คือซื้อเสื้อยืดมาหนึ่งตัว
อย่างตอนนี้เราจะไปเอ๊ะเป็นสีม่วงได้เลยนะเป็นสีม่วงได้เลย
พี่หนึ่ง พี่หนึ่งทำน้องเอาเลอะแล้วอ่ะ ทำไมเราไม่ทำคลิป เคซี
นี่ตอนนี้เป็นสีแดงนะ
อาร์
โอ้ยเอาตรงนะถ้าทำได้จริงๆเลยพี่หายนะ
ได้
จริงเหรอจริงเหรอเอางั้นเป็นสีเขียวเลยนะ
ว่าอะไรเนี่ยพี่หนึ่ง ความแตกต่าง น้องเอาดีนะน้องมาพูดไว้ก่อนว่าข้างบนคือของหนูอ่ะ พี่หนึ่งวางมือแล้วใช่ไหม
น้องว่าช่วยแก้ได้ไหม
ช่วยแก้ได้ไหม
แก้ตรง
น้องต้องแก้ด้วยเหรอเราจะต้องมีความอันนี้มันคือการแข่งขัน
ดูความแบบ น่ารักของภรรยาของพี่ฮะ ผมว่าถ้าตัวแทนดูคลิปวิดีโอนี่คงสงสารผมแล้วใช่ไหมล่ะ
มันคือการแข่งขัน ยังเห็นได้ชัดว่า ใครเป็นใคร พี่หนึ่งพี่หนึ่งมาลุกล้ำพื้นที่หนูแล้วก็พื้นที่หนู
พี่รู้แล้วว่าต้องแก้ยังไงพี่รู้ละ
แค่ไงไม่ทำให้หนูเหมือนของพี่เหรอไม่ได้ พี่หนึ่ง เออล้าง ล่าสุดกระดาษเปื่อยนะคะ ทุกคนคะน้องให้ดู before อันนี้คือ before ฝั่งนี้ของน้องวาวอันนี้คือฝั่งของเอ๊ะอันนี้คือฝั่งของพี่หนึ่งนะคะเดี๋ยวน้องวาวจะช่วยพี่หนึ่งจะช่วยพี่หนึ่งแก้นะแล้วดู after ที่น้องวาวช่วยพี่หนึ่งแก้พี่หนึ่งพอได้แล้วแหละ
เข้าใจยังว่ามันไม่ใช่ทางของผมนะ เอาวิศวะโยธามาอะไรเนี่ยโอ้
น้องวาว่ารางวัลรางวัลอันดับ อันดับหนึ่งของว่ายังมีจิตวิญญาณนั้นอยู่
แนะนำว่าพอมันยังเปียกอยู่ใช่ไหมเอาพวกสีแดงสีม่วงอะไปตามขอบขอบมันจะวิ่งเข้ามาข้างใน
อ๋อ เนี่ยพี่หนึ่งไม่เป็นไรเดี๋ยวทำให้
ตอนนี้มันเป็นตอนนี้มันเป็น
<laughs>
ตอนนี้เป็นเหลืองส้มไปหมดเลย
เดี๋ยวนะ
ให้ให้ผู้กันเปียกๆผู้กัน
ไม่เป็นไร พี่รู้พี่เลยนะ
เดี๋ยวต้องขอแก้ก่อนนะ
ตอนเราเสื้อเสีย
อันนี้เสื้อสีอะไรอ่ะ
นี่เรากำลังจะเพิ่มงานให้ตัดต่อไปเรื่อยๆฮะเอ๊ะตอนนี้ทำไงดีนะ พี่มีมงกุฎแล้วมีมงกุฎ อ้าวเป็นซันต้าเป็นหนวด
คือพี่หนึ่งว่างใช่ไหมล่าสุด
เราก็ว่างไงให้พี่ทำไหมล่ะ
พี่หนึ่งไปแผ่นนั้นก็ได้อะ
โอ้
พี่หนึ่งเริ่มจากจุดเดิมน้องว่าให้พี่หนึ่งแก้ตัว อะไรของพี่หนึ่ง
เอา รู้จัก abstract ไหม
แอบแตก แอบแตก
อันนี้คือจุดเริ่มต้นจากพี่หนึ่งใช่ไหม
ใช
อันนี้คือ่ซี อี โอ หนึ่งวางแล้วนะ
ซีหนึ่งได้วางดีไซน์มาแล้วแล้วก็มาแก้งานให้นิดหน่อย
ไม่ได้แก้ต่อยอดต่อยอด
มีสมาธิดู
เรนเดียร์วิ่งผ่านหัว พี่พี่อยากได้นาฬิกาใหม่
อ้าวนาฬิกาใหม่เอามาใส่ให้หน่อย นาฬิกาบ้าน
เย้ ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงขั้นตอนที่ finish look แล้ว
อันนี้คือผมทำคนเดียวเลยนะเนี่ย เชื่อไหม
เนาะไม่เป็นไรน้องวาวเชื่อว่าหลักฐานมันก็มีอยู่ ซึ่ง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 ตอนนี้นะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่า <laughs> จึกจึกไปเลยปะจึกจึกอยากจะบอกว่าตอนนี้นะคะ เราได้เดินทางมาสู่การระบายพื้นหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้น้องกำลังจะเริ่มเขียนคำว่า thank you
อืม
สองศูนย์สองศูนย์นะคะ ให้กับทุกๆคนนะคะด้วยลายมือของน้องวาวเอง
อืม ครับ
ตอนแรกกำลังคุยกันว่าจะเป็นเขียนพี่หนึ่งเขียนสองศูนย์สองศูนย์น้องเขียน thank you
เนี่ยเนี่ยบุหรี่อะบุหรี่
หลังจากที่ดูแล้ว น้องวาวว่า
บุหรี่แหละ
พี่หนึ่งจะเขียนไหม
ไม่เขียน
เออ <laughs> มา
เยี่ย
เดี๋ยวเราจะมาเขียน thank you สองศูนย์สองศูนย์กันนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่าตั้งแต่น้องว่าจะจรดอันนี้ลงไปในตัว T H A N K เนี่ย มันคือสิ่งที่ออกมาจากหัวใจ เนี่ยตัว T มาแล้ว
ทุกคน อาจจะไม่เคยเห็นมุมนี้ของ ซี อี โอ Rose Gold นะครับ ของผมนะ เพราะว่า ห้าทุ่มสี่สิบเอ็ด กับการทำงานตั้งแต่ เก้าโมงเช้า
นี่มันยีราฟเหรอ คอยาวมาก
บุหรี่อ่ะ ตลอดเวลา
อุ้ยได้นะ อุ้ย บราโว มาเพิ่มให้หน่อย
แบบขึ้นขึ้นขึ้นอะไรอะพอเนี่ยขึ้นแบบนี้จี้
เอ๊
เจอ
จืดจื ดเย้เสร็จแล้วนะคะ โอ้โห ตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลาตีสอง <laughs> กี่โมงนะ
ตีหนึ่งยี่สิบ
ตีหนึ่งยี่สิบนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่าตั้งใจมากๆเลยนะคะ กับการทำการ์ดปีใหม่ให้กับคนดูสวยไหมคะทุกคนเย้
ใช่ ก็เรียกได้ว่าเป็นของขวัญวันส่งท้ายปีนะครับ ที่ทุกคนจะได้รับจากความตั้งใจของเราสองคน
ใช่ ใช่นะคะ ซึ่งเราแบบจุ่มสีลงไปเองเลยนะคะ
ใช
ทำทุกอ่ย่างด้วยความ handmade นะคะแล้วก็เขียนทุกคำที่กลั่นออกมาจากหัวใจของเราสองคนที่อยากจะมอบให้กับตัวแทนโรสโกทุกๆคน่
ใช่ ใช
นะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้รับการ์ดนี้แล้วก็อย่าทิ้งเพราะว่าเราตั้งใจมาก
อืม อืม ถ้าเห็นอยู่ในถังขยะใบไหนนี่ร้องไห้
ร้องไห้ <laughs> ต้องต้องเอาไปใส่กรอบนะคะ
ไปหนึ่งปีเลยนะ
เอาไปใส่กรอบอืม้
เย ก็ถือว่าการ์ดใบนี้นะครับ เป็นแทนคำขอบคุณนะครับผมของตลอดปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับผม
อ่า
แล้วก็ขอให้เราทุกคนนะครับเป็นปีที่ดีที่สุดในชีวิตและมีความสุขมากที่สุดด้วยครับ
ใช่นะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ
ครับ
ที่ตลอดมาที่เชื่อมั่นในเราสองคนมาเสมอ สัญญาว่าขอพูดคำเดิมมาตลอดนะคะ ว่าใครก็ตามที่เดินตามเราที่เชื่อมั่นในเรานะคะศรัทธาในเราสองคนขอบคุณมากๆ มันคือสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับเรามากๆเลย เราจะเก็บสิ่งที่มีค่านี้มาเป็นพลังในการทำงานนะคะ แรงศรัทธาของทุกคนมีค่าสำหรับเรามากนะคะ สัญญาว่าใครก็ตามที่เข้ามาสู่ครอบครัวโรสโกนะคะจะต้องมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปในทุกมิติ
ใช่ครับ ก็คือ
และอืม
วันนี้เราสองคนจะทำหน้าที่ในฐานะ ซี อี โอ Rose Gold ให้ดีที่สุดในการเป็นผู้นำแบรนด์พาแบรนด์นี้ไปถึงจุดสูงสุดของการเป็นแบรนด์ออนไลน์นะครับ แล้วทุกๆคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดในการเป็นผู้นำตัวเอง ผู้นำทีม ผู้นำตัวแทนของเราทุกๆคนที่ศรัทธาทุกคนต่อมาอีกทีนึงเนี่ยให้พวกเขาประสบความสำเร็จและทุกคนก็จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ รวมถึงลูกค้าทุกๆคนด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ไว้ใจและเชื่อมั่นในแบรนด์โรสโกเสมอมานะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็เจอกันนะคะ ขอให้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นปีที่บ้าที่สุดสำหรับทุกๆคนเลยนะคะ บ๊ายบาย
เย้บ๊ายบาย